สวัสดีค่ะ เราจะพามาติดตามผลงานของลูก Y Z หนึ่งหนึ่งหก นะคะ เรา ค่ะ น้องตัก อายุหกเดือนค่ะ เนาะ เราจะมาเบิ่งเขาที่เราได้ทำการเฮ็ดให้เพิ่นตอนนี้ก็แห้งแล้วค่ะ นี่เนาะค่ะ เรามาอัปเดตอาการเขาของเพิ่นว่าเป็นจั่งใด ค่ะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ถือว่าแห้งแล้วเนาะค่ะ หมอเพิ่นก็บอกว่าเดือนหนึ่งก็จะหุ้มดีแล้วค่ะ เนาะ ตัก ตูดใหญ่หางใหญ่ค่ะ ตูดใหญ่หางใหญ่กกขาใหญ่ หุ่นเพิ่นเนาะค่ะ งามคักสีแดง ส่วนตัวนั้น น้องบุ๋มค่ะ ตัวใหญ่หันเพิ่นชื่อว่าบุ๋ม บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นลูกผู้ใดดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นงามเราก็เลยซื้อมา แต่ว่าตอนนี้เพิ่นท้อง พ่อสติงเล่ค่ะ ลูกในท้องเพิ่นน่ะ พ่อสติงเล่ อายุครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ น่าจะกำหนดคลอดประมาณเดือนมีนาเนี่ยค่ะ ใกล้จะได้กินน่องแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่น้องตัก เลี้ยงง่ายกินง่ายค่ะ เพิ่นกินทุกอย่าง งัวงามคูค่ะ นางเอกประจำฟาร์มของเรานะคะ น้อง นะคะ น้องตัก นางเอกน้อยประจำฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ อาการเขาของเพิ่นเป็นจั่งใด หนึ่งเดือนมันจะ หุ้มดีบ่ หมอเพิ่นก็บอกว่าหนึ่งเดือนมันก็จะหุ้มดีล่ะค่ะ ส่วนอยู่ข้างในคอกหั้น แม่ของเพิ่นค่ะ แม่ของน้องตักเนาะค่ะเนาะ ไปเข้าคอกลูก ไป กลับบ้าน ค่ะ ดากใหญ่ขาใหญ่หางใหญ่ค่ะ กกหางใหญ่ค่ะ อนาคตแม่พันธุ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอพอไปแค่เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ